บอกอีกปะ
พอดี
ว่า
อู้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 อู
กันมันจะคลับแต่ว่า
้
ตีโห
ก็พอดีจ้ะ
มันกัน
มาเด้
งามกันแต่ว่า
อมากินข้าวน้ำเดียวเด้อ
งำว่ามันงำกว่า
อันนี้แหละ
มันยิ้มงำเลยเด้อไอ้
ไว้ไปเอาถ้วย
สวยไหมหยัง
ไหว
มันมันอยาก
เอาเหรอ
เอองำงำ
ใส่นี่
เอา
เออมามาจะ
เลย
แล้วเฮ้ย
ไปเอาเหรอมาจะไปเอาเหรอ
ไปเอาไม่เลย
ก็แม่นเลย
เปิดอะไรได้
อ้าวเปิดแล้ว
เอาแบบจู่โจม
สวัสดีพี่น้อง
เปิดแต่เฮิงเลยมึงยังมาโหบ่
มาเด้อจ้ากินตามเฮ้ยเอาอะคะแนนมันบ่เห็นเออ็
เอ น
เห็นอยู่บ่
อืมบ่เห็นกินโลดเนี่ย
จะเอาตอนได้นอกจากของซองยังบ่ฮู้เลย
เจ้าของซองมันเลยแต่โค
จ้ากินตามอีกแล้วพี่น้องเออคู่มือคู่เวนกินตามบ่ฮู้กินตาม
ออกแน่ใบกีฬาแล้วจักเอามาเห็นน่ะ
ว่าก็ก็ปิดเอาเบิดแต่ว่าเฮ้ย
เฮ้ย คือผู้เอามาน่ะนะเฮ้ย
โอ้ยเออก็คือพวกเอามาหันแล้ว
ก็เบิ่งมาแน่
แห้ง
เออ
เดี๋ยวที่ได้
อยู่ในห้องกินผู้ชายมันมีเยอะบ่
บ้าบ่แซ่บบักบินบักบินตีเหี้ยวเด้อ
เอ้ยเจ้าเจ้ยเอ้ยเอ้ย
น้อยหนึ่ง
มันบ่ได้มาพี่น้อง
น้อยหนึ่งก็พอได้
บัตตีอยู่นี่คือใด
อ่ามันบ่มีดีเลยเลยจะกินพี่น้องเออกินข้าวเที่ยง
กินข้าวเส้น
กินข้าวข้าวปุ้นไหนนนท์
แล้วมาแล้ว
จะเป็นว่าชูเพิ่นเอาไปคูกใส่หมูหันบริกินน้ำน่ะ
เอาเอา
โนเล็บโนเล็บ
เนี่ยอีกอะไรนะ อันนี้คืออะไร
น้องไม้พิษดันข้าวกล้องมาได้ก็คือบ่มากิน
โอ้ยอิ่มแล้ว
เออบักบินมีมาแล้วล่ะ
กินกับปิ้งป่าแล้ว
ก็เดี๋ยวว่าเฮ้ยคอยลาแต่
มีกินเนอวันนี้นั่นน่ะ
ยัดขี้ของนะอะออกเถอะอะ
กล้องแล้ว
บักบินมีมาเรามีกิน
อุ้ยอิ่มเราก็แหกเขากินกับแกงเขียดหน่อย
แม่นบ่แม่นบักบินมีหมาบ่
เออเขากินมาตั้งเหินแล้ว
เอ้ย
อ่ะนนท์นี่กินกระปูนี่นนท์
เขากินกับแกงเขียดหน่อยแล้ว
นี่แมงตะเต้านี่นนท์กิ
เฮ้ยคันบักบิน
น
เพราะว่า
มานะไม่เลยถ้าเบิ่ง
มาเขาไม่ได้กิน
เดี๋ยว
เออ
เขาลืม
อย่ากินได้ไหมกักเตานะกินอะไรเป็นได้แห้ง
เขาลืมว่าตัวเองกินได้ กระปูก็เลยจะ
กินยาเอาตัวเสือเป็นเรือมันยังแต่นนท์
ล่างมัน
อย่าไปกินได้ไหมตักเตานะกินอะไรเป็นได้แห้ง
เออเมน
จะดมคู่มือว่าจังหวะฮู้
กระดบตัว
หวาน
เป็ดกินยังเหม็นเอาเถอะ
แล้วเมื่อคืนนี่ดมมันเพิ่นแล้ว
เฮ้ยกระดกหมดซองเลยเนี่ย
คืนนี้ไม่ได้บาเด้อ
ดม ดมโพหน่อยโพลง
มีมาฮักตายเพ้อมาตีกระสอบตักมันอยู่ลอยๆอยู่ยังมีหมา อืม
ดมเพาะ
กินพอพอโลกิน
ดมโพตำกับโพอันนั้นโพหนน
อันนี้นะขันขันบักบินมานี่นะเงียบรถดีนะ
เอาก่อน
คิดฮอดบักบินมาเดี๋ยวนี้นะ
ยุกตามมาพูด
วะคิดฮอดบักบินมาเดี๋ยวนี้นะมันไม่ได้กินก็ว่าได้
บ่แล้วเขาจะนี่ เขาอยู่มาดิ้นเขาอยู่ผู้เดียวแล้วเขาเงา
เอาก่อนนี้มัน
กูขี้ที่มาเจ้าบักบิน
เดี๋ยวว้าวเด้อคอยมาดิ้นเด้อคอยอยู่ผู้เดียวแล้วเขาเงาเด้อ
เกินแน่นอน นะแก้มแดงกันนะคืนแล้ว
อาจจะแตงมาเฮ้ย
อยู่น้ำเพอเดอร์ในนี้มีแต่ผู้ชาย
หายไปจ้าละ
กลับมาหาผู้บ่าวเหรอวะเนาะมาลิ้นน้ำผู้บ่าวได้นี่นะ
มาหาบาวิน
มีเมน
อืม
โอ้ยจังนั้นมันหื่นมาอย่าผ้ามือ
มีเมน
บัตตะนี่มันในแขกมันมันคือเป็นหนัง
มันคือเสียบบ่เฮ้ย
เอ้าหมอก็ลมพัดแล้วมันแห้งอยู่นี่ยังบ่เชื่อว่าแห้ง
อืม มันหาว่า
บ่ค่อยล่างบ่ได้อันนั้นปานใดค่อยอัน
นน มาดิ้นนะพวกเราได้แต่ผู้ชายคันคันมันสั้นจะมาหาเจ้าบักบินและธรรมดานี่นะเนาะ
สะเด็ดน้ำเด้
เฮ้ยที่ข่าวนน
เจ้านั่นน่ะไม่ง่าย
ข่าว
เพราะล่ะ
น้ำประเดี๋ยวนัว
เออมันบ่พอไปแดกบ่จักเฮ้ยบ่
เมื่อนั้นมันได้ประแดกหน่อยนะ
มันจะเค็มแล้วตอนนะ
เฮ้ย
ตัวเอาอีกบ่
เอาลงโขงไปได้ทุ่ม
เอามาให้เฮ้ยไม่ใช่
เอาลงโขงไปว่าทุ่มก็ได้
ไปเอามา
อาเจ้าอีกบ่ประแดงนะมันไง
ใส่ก็ใส่ไปสิไปเอา
เจ้าบ่เจ้าสิบ่าบ่เอาไปเจ้าเขา
เอา เจ้าจะไปก่อนก็ไปเฮ้ย
ไปเลย
ไอ้กุ้ย
อือ
เราแก่มันมานอนมาเลย
เอออย่ามาเส้นเล่นเด้อไอ้
เอาอันนี้ดิเสียงโฮดิ
มือหน้าเจ้าเป็นน้ำตาเขาเกียมจะเจ้านกรถต่ำๆกัน
และมือนั้นนะค่อยว่าว่าเขาชิบไปไล่ตีเขารถคันนั้นเขาตับกัน
เราไม่ว่าเราบอกมึงละ
อันนี้เคยนอนอยู่พุ่นล่ะ
นอนวิ่งหัวมือหัวด่าไอ้อย่าง
เอาเปิดเพลงเลย
ข่าวเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าบ่ได้ยินบ่น้ำ
ข่าวจ้า
โอ้ยเพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นเอาเพิ่นเปิดเพลงอัน
เจ้าบ่ได้ยินว่าจอยบอกใครว่าเจ้าเจ้าจะเฮ็ดจะได้กระทือไม่คลอดเพราะว่ารถเหยียบกันกลับรถบอก
อืม
ค่อยก็ว่าเส้นรถคันวินโลคันที่ดำนะ
อีเกียมนะกำลังสิรุดแต่มือ
ปัง
ตัวอย่างนี้
บิน โอ้ยมันมาทอด
เอาข้าวนี่พร้อม
อยากกินยำกระปุ้น
เอาข้าวนี่
จะคนนะขี้ถอดหอกหาคำนี้ขี้ถอดเด้อ
เมื่อวานนี้
แมน
เครื่องอะไรที่สาม
วันทองแกบ้านในหิวแม่
บอทางไอ้ต่อมแล้วว่า เรามากินเข้มไปทั้งพี่
ตำหั่นจอย
เพราะ
พ่อ
โอ้ my god ต้องเพิ่มตำ
เพิ่นมีกี่ถอดก็ละมาเพื่อสาภายมา
เอาเรื่องอะไร
มาซื่อๆมีเมน
จอบ มาจอบวักบินนั่นแล้ว อย่าว่าลาย
ก็ตำของเพิ่น
อืมน้องไผ่
ไข่
โอ้แซ่บหันมันเออแซ่บอยู่หันหาบ้าหรือเปล่าบ่แซ่บ้
เฮ ยใจเล่นมาว่าคุณเขาเออ เจ้าอื
อยากเบาแต่เป็นนั้นนะ
มบ่ได้ยินบ่เว้าไก่คนนี้ก็บ่ได้เจ้ามาเส้นเล่นนะฮะเออ
มันมีได้หูได้กับตับกล่องเปิดเป็นมัตตีแบบนี้
เออ
แซ่บหรือเปล่าแซ่บ
เส้นเล่นก็แซ่
บ่แซ่บผ่านมึงนะอีจานมันบ่แซ่บมึงปรุงปรุงไหมหันเปิดเช้าพี่น้องเออ
บ
ดูจะนำไปกินลองเบิ่ง
โอ้ยมือปิดมือเปิดแต่สุยาไปทอด
เอ้าบาย
ทำมือตลาดบ้านดงแล้ว
ต้องครับ
อืมมือนี่นะจะเปิดหรือบ่เพราะว่าตมันไปลงตลาดน้ำมันฝากเมื่อเช้า
ว้า
คุณดองแล้วที่จับเราทุแล้ว
โอ้ยลงไปหนักเว้ยๆอันนี้นะ
อืมมันทุกข์แล้วถือ
ปรุงแล้วตื่นแล้วแซ่บแต่ว่าเฮ้ย
แห้งเป็นอะไรแห้ง
เป็นไงได้นอน
แห้งเป็นอะไร
ก็ไม่เยแสบไปเลยแล้วนวลว่ะ
มันเป็นเพราะจะมีแสบได้
มานั่งเชิงกันอยู่ให้แนวเบื้องหน้ากัน
เว้ย
อย่าจุกนะ
ลมเย็นน้ำเช้าดีเนาะ
อ่าน มึงยังที่สองมึงยังสามโอ้
กินหมดอยู่บ่
หนังมันเป็น
ตามร้านเลยวะ
น่าคือเฮ็ดนะกันว่า
บ่เบิด
ได้กันนะบ่บ่อยากถึกตี
นะเออ
โอ้ย
เป็นยังแน่จะเรียกยังโตแน่
เยอะบ่
ก็จะว่านั่งงามกินข้าวกันมีผัวสอง อยู่คนละภาคข้าง
อันนี้บออันนี้บอนี่บอ
ชามว่ะก็จะชอบ
ชามได้ใช้
โอ้
ได้ใช้ผู้ชามนั่น
โอ้ร่วมจอนนี่
โอ้ยกายที่ชามก็สิว่าผักล่าบักบิน
อย่ามาเว้าเด้อเส้นเล่นห้าเว้าเด้อ
ไอ้ชิพรไอ้คำ
โอ้ยอย่ามาเว้าเด้อ
ไอ้เขต
เออสิ
เวลาละตึก ซุปเปอร์เล็กนี่แล้วตำรวจนะเป็นแบบนี้แล้ว
สารมันฟอนดึกดู
เต้เต้เดี๋ยวนี้แล้วให้เขาเห็นมันนะนะ
รถไถบ้านติ้ว
มันไปจอดอยู่ในอัน
ฮะ
ในอันน่ะห้วยเมยนะ
รถไถบ้านติ้ว
มาเป็นว่า
พลันนี่ตรงนี้
มื้อนี้เอยซีบ่ได้มาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปซอยเวียกเขาเจ้าอยู่ในบันทึกนั่นแต่ว่าเลยบันทึกจ้าเข้าสิหยังแค่
ลันบนนางลงเลขนี่ ของตัวเองของเก่านะ สังฆทาน
สังฆทานอยู่ในฐานะ
ว่าจะ
กูถ่างนะแห้งแล้วฮะก็หดนะ
ไปดูชื่อ
นะ
มู่แล้วแล้ว โคตรแบบทำบ้านน้ำโมงนะ
ไว้
แบบแบบ
หนีไปโหไทยแลนด์นี่มันปิวมานี่
โอ้ยคนดอก
อ๋อก็หดแล้ว
คนนั้นนี่นั่งคนแล้วเรื่องเขา
ไงและบอกโอเคหลักลงไปนี่กันนี้
กับจะไปลำอยู่ตอง
บักเปิ้ลตอนบักเปิ้ลมาเพิ่นนอนโฮเฮ้อ
ไป
เมียจะได้จึงขึ้นมาอยู่โชคไก่นะ
ฮะ
เมียจะจึงขึ้นมาอยู่
ก็จะไปหา
เมียเมียหมอกกัน
ไปยังไง
เฮ้ยเลย
มามา
นอนขายบริการตีเจ้าน่ะเดี๋ยวว่าไม่ได้ตีมันตายเลย
โอ้ยมันมันหายจนมืดแล้ว
เอามากินมันก็จะแบบมันแซ่บ แบบคือเก่าถูกไหม แซ่บคือเก่ากันเนาะเอามาให้กินเนาะ
ขอคุณใจ ขอคุณใจตีแล้วอย่าตีแป้งสามหน้าเหมือนนี้
มันเป็นอะไรเลยอ่าเด้อ
มันบ่สนใจเพื่อนมันสนใจแต่ใกล้เพื่อนเลยจะหาย
เอามาดู
บอ
เนี่ยหายมากินเลยว่าพอได้อยากขายพอได้อยาก
อยากขายอยากอยากซื้อซองร้อยห้าสิบนะบอกขาย
นั่นบัดแล้วไปห้าเข้ากับขายให้เขาสองร้อยแล้วนะ
ไปขายสองร้อยโอ้ยสลัดเลยดิ
สองร้อยไปให้เขาหมดนะ
เนาะ
เอาขายเอมี่กับขายแพงเหรอวะ
ไป เออไปจะตีเย็บสันดักมัน
นี่นี่ผู้บาละตุยนะนี่นี่ผู้บาละตุย
ฉันแล่นไป
มันนี่มันจะซื้อแพงได้ตัวละสี่ร้อย
ก็บอกขายฮอต
โว้ยจับสาดเหลือแล้วจังสิได้หาย
กินเอาได้เขาตัวจิปยาหยางกับพวกเราก็
นี่โมละตุยกันตั้งเกิดนี่
ของเราไม่ได้ไม่มากินมันไม่ได้แล่ผู้เด้อ
แล้วตุ้ยเจ้าจะจิตจิตเตรียมกินแล้วมันเบิดนี่
มองแนวกินข้าวแล้วแล้วลูกก็หักมา
เขายันโพคนนี้
ระบุซื่อ
เขายันโพหน่อยคนนี้
แม่นบ
พ่อใหญ่ก็ชอบใจแหละ
่ อืม
เอาคนกับยันโพหน่อยกับโพโลคนนี้
อืมยาที่จะไหนโกทางโกหรอ
เนาะ
อยากกินน้ำต้มยำเห็ดเฟืองเลย
เลยดอกเดียวเอาลงให้อีเอาลงให้อีเมียใหญ่แหละดอกซ้ำกระด้งพัดนี่
ได้ดอกเดียวเมื่อเช้านี้ ดอกเดียว
มันสิมีแห้งยอดบ่มาดอกเดียวก็มาให้
ดอกสังกะซาม
เออมีกินผู้เดียวก็อิ่มอยู่แล้ว
โอ้ดอก
ไปล่างมาให้ครับไปย่างไป
เฮ็ดเพิ่งนะยังสิเฮ็ดตามออกตามกอไผ่เนี่ย
แบบมันบอกคือเห็ดเรื่องอันในกล่องเฟืองธรรมศาสตร์เนาะ
บ่ไหวบ่ได้เนาะ
มันแบบมันขาวๆแต่คืออะไร
เออ
คือเฮ็ดกระจ่อง
อืม
เห็นแล้ว
ที่คันจอก
ค่อยสีค่อยสีสร้างมาเฮ็ดคือแบบค่อยสีเฮ็ดดู
ไปให้เรา พี่หน้าก็สิปลูกใต้ที่ดินมันจะง่ายต้องเจาะเครื่อง
แป้งก็คือทำเพื่องคมเหมา
นี่
แล้วมันก็ไปออกได้ที่ดินนะมันก็เราเครื่อง
เสียบละกาย
เห็นว่าเรื่องดินของกันง่ายนี่
อันผู้ยาโฮบ่พอแจกตาจะนะ
หากินน้ำพ่นแบบเดียว
เขาอัด เขาอัดกับกากมัน
ตาฝรั่ง
ป่าเพื่อบอนี่นะ
ผมเล่นนะแต่แท้
แป้งมันน่ะแล้วเขามาโห้ยนะ
อืมเขาเอากาบมันน่ะมาเฮ็ดอันนี้นั่น
ไม่จะ ไม่จะคิดกลับมาป่านี้ไหมป่ามาบานบอกินนิ้วเฮาไม่คือแบบเนี้ย
ปัง
กินเลยเอา
เอามันจะบอกไหม
อืม
นางแม่งไม่บริสุทธิ์จะมาเจ้าภายนางแก่กันง่ายอยู่ด้วย
เห็นบ่ยังเพิ่นละ
ตลอดพี่ไปสิเชื่อเบิ่ง
หายรัวๆเพิ่นละ
เอาไปกินกันเอ้ยไปซื้อไม่จ้างบริสุทธิ์แต่อยากบริว่าเด้อจ้างกับพวกใหม่บริสุทธิ์เด้อ
หลายไอ้แขกเอ้ยเบิ่งเดียวกันเด้อเนี่ยอยากซื้อแต่พอบอกขาย
มันเคยมันเคยหญิงเป็นมันคือหญิงในใจโลก
เจอ
เมื่อวานนี่หลงคอ
อืม
เป็นจามโต
สามตัว
ตัดผักตอนกลางตอนเที่ยงจะขมนะ
นี่นะ
ก็เรียกเรียกพวกน้อยเนาะนั่งหัวคอ
ตัดผักตอนเที่ยง
อึดและไกลได้เสือก็ดีกันมันอยู่ว่าหญิงนะ
เหมือนเขาลูกผมเป็นหมดครับ
ธรรมดาอยู่ตัวนี้ถ้า
เราคือข้างปลาหนังมันอะไรเนี่ย
ถ้าสลัดบ้านห้าวนะขมเลย
โอ้ยจออยู่เลย
คันง่ายๆจำนี้เนาะ
นี่อันนี้พักสลัดไม่ใช่สิ
สลัดอิตาลี
ตะลี
อ๋อ
ตัวนี้พันไหม
มาแต่ไก่เลยเฮ้ยมาแต่อิตาลี
มันพอดอกเดี๋ยวหมกคมดอก
ตัวนี้พันไหมสลัดพันบ้านห้าวขม
โอ้ยกับจะรับบ้านเฮานั่นไม่ได้เป็นแต่เฮิงแล้ว
เจ้าเป็ดมันเป็นแบบนี้
รู้น่าจะถามมึงไหม
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แต่วันนี้กับโอ้ยจะมันเหลือดีนะ
โอ้ห้าจ่ายว่าตัวเองมาใส่แลนน้ำมูว่าพวกมูโอ้แต่ว่า
โอ้แต่ว่าเหอะกูก็
เราคุยกับแก้แล้วกันนอนก็คุยว่าถ้านอนลงลงไปต้องปิดไข่อันเยอะไปแล้วก็ไม่ไอ้นั่นมันแดงทะลึ่ง
เอาอย่างวันนี้มันอยู่ในลืม
เออ
มันค่อยเปิดไผ่นะมันหมา
อันนี้ได้
นี่เฮ้ย
มาเลยมาเลยบ้าน
แน่ว่าสิคือไปอันเอาอาพาเจ็บติดยังไม่ได้ได้ขึ้นนะเขาต่อบอลติดหายพญายอยู่ใต้ท้องมานะ
อันยากอยู่
ระวัง
โอ้พวกกันล่มพัดไปจู้กันนะมันสิบโซะตายเหรอ
โอ้ยฝันลมแหงฝันนั่นถ้าเบิ่งหล่นมาเบิ่งเด้อฝันเฮือนปันเด้อ
อืมกับโคมก็อยู่แล้วเนาะแล้วไม่จะลืมไม่ได้ปรับ
มันแห้งนะมันจังอย่ามาโฮยันตายนะ ไปย่านเนี่ยอะไร
ยานกับแก
ย่านกับเต้นี่มันย่านนะ
ดูได้ เราพยัดกับแกเขายัดอืมยัดเขตปาด
คอนยานตัวมันมีพิษ
บ่ได้ว่าเด้อทำเจตปาดเนี่ยไปย่านมาเด้อ
โอ้ยอืมอย่างกระติก
บุญแล้วย่านอีฟ้าอึงนั่น
พูดมันมื้อนั้นซ่องโตอยู่นะอุ้ยแดง
โอ้ยอีเมย่านย่านอึง
โอ้ยก็ไปพ่อจะว่า ตายแล้ว
เออเจ้าตับมีมันมีน้ำแล้วนะปกติก็สดกินลอยๆค่อยล่างอันนะแห้งโพดก่อนละ
มันบ่มีน้ำ
ล่างกับปุ้นแล้วก็ล่างแต่ละเด้นี่ใส่นี่แล้วมันแห้งโพด
มันต้องอะไรอย่างมาก
จะกินจัดมันจัดมัน
มันนั่นเด้อมื้อนะเพราะว่าเดี๋ยวตีน้ำไปแล้วจะเทศมันอยู่นะจะรถก็เฮ็ดมันตายนะน้ำจะมาเฮ็ดเด้อเจ้าสิไม่คอดเด้อเพราะว่า
เนี่ยจอยไว้นะ มือแดงนี้
ตั้ม
มือแดงนี้จะเป็นรอยได้มือแดง
ได้แล้วเอาพูดไม่ให้เกินวะ
จากไอ้เหินเขายิงบักลังนะมันลูกมันบักลังมันจะยิงลูก
เขาเหลือเลยนะ
ลูกบักลัง
บอก
เฮ็ดในซอยแล้วบ่ในซอยบ่
หึ
เฮ็ดเราอยู่ในซอย
เออซอยกลางเนาะซอยกลาง
อืม
โมแบก
หัวแบงเนี่ย
บ่แบ่งนะครับ
มีไปได้กินน้ำเฮาวะ
เอ้ยเออเออเดี๋ยวเอ็นเรียกฮะต่อที่
มือต่อหน้าบ้านเหินจบเหินสามารถจับแบบไปต่อมันห่มหน้าบ้านแบบนี้
อยู่บนจอดรถบ่
เขาเรียนหลานให้ห้องเขาเรียกคนนะ
โอ้เนี่ยเป็นแม่กูว่านะห้องกูว่า
เฮ้ย
กันเนี่ยบอก
คิดว่า
โอ้จากว่าอีบอได้อันนี้แหละบางห้ามเมนนั่นน่ะ
เริ่มทำหนังที่ประสาท พอได้กินแล้วแล้วมันเว้นแล้วพอได้กิน
บ่ มันมาแล้วอีน่าแหละไปนั่งเคอแล้วเมน
ฟังเอาแต่เสียงรถเด้อพี่น้อง เป็นยังจะบริต่ำกัน
ทำ
อืมทำกี่แล้วทำนี่ล่ะ
โอ้ย มุมกล้องก็ได้เนาะโอ
ขับรถไว้
ย มุมกล้องก็ก็ได้
บ่ได้บอก
โพดโพเออก็ได้อยู่
พันอยู่พุ่นแล้วก็หัวแกงครับยอด
เออเนี่ยนะดีมันมันบ่แตกคือกับประกาศแก้วแล้วมันจะกรอบโพด
น่ะน่ะเริ่มแล้วนี่นะเริ่มเงยก้นนี่นะ
เอาว่าวด้วยไอ้มันเปิดโคตรเด้อ
บ่ได้ว่าสิลงอีกบ่วะลงบ่อิตาลีนะวะ
ลงสนามบ่นำจะสิลงใส่
นวด นวดมึงว่าเหือนนะกำลังเด้งนะเห็นไหมได้ได้ได้
บ่ลงนะเด้ ลงพักไว้อีกมันไปว่านเนี่ยเข้าไป
และ
ยืนมาแล้ว
หือ
งานมีกินได้ไหว
เจ็บบ่ เจ็บบ่ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันจ้า
เพิ่น
ไปแล้วจ้าพี่น้อง
เพิ่นขี่พวกเขากินตาแล้วตื่นขวาง
น้องไงมัน
สบาย
ขวาง
ปล่อยปลาขายเลี้ยงปลา
ดีจ้า
จ้า
เราแรงเขาบอกยกบอก.